ผู้วินิจฉัยคนแรก เมื่อชาวอิสราเอลละทิ้งพระเจ้า หันไปกราบไหว้พระบาอัล พระอัฏฐาโรธ เทพเจ้าเท็จของคนคานาอัน พระเจ้าทรงพระพิโรธและเลิกปกครองพวกเขา ในไม่ช้า พวกเขาก็ตกเป็นทาสของกษัตริย์แคว้นเมโสโปเตเมียเป็นเวลา8 ปี แต่ในที่สุดพวกเขาก็นึกถึงพระเจ้าองค์เที่ยงแท้ และอธิษฐานทูลขอความช่วยเหลือจากพระองค์ วิธีที่พระเจ้าช่วยกู้คือทรงเลือกผู้นำที่เข้มแข็งคนหนึ่งมาช่วยกอบกู้ชาวยิว ผู้นำหรือที่เรียกว่าผู้วินิจฉัยนี้ชื่อโอทนีเอล น้องชายของคาเลบ ผู้สอดแนมที่ซื่อสัตย์คนหนึ่งในสมัยของโมเสส พระเจ้าทรงส่งพระวิญญาณของพระองค์มาสวมทับโอทนีเอล เขาจึงช่วยชาวอิสราเอลจากกษัตริย์เมโสโปเตเมียได้ ชาวยิวก็กลับมาเชื่อฟังพระเจ้าและอยู่อย่างสงบสุขมาเป็นเวลา 40 ปี เมื่อโอทนีเอลเสียชีวิตลง ประชาชนเริ่มลืมพระเจ้าอีก คราวนี้พวกเขาตกเป็นทาสของกษัตริย์เอกโลน ชาวโมอับ และต้องเสียภาษีเป็นเงินจำนวนมากแก่กษัตริย์โมอับ พระเจ้าจึงทรงส่งผู้วินิจฉัยอีกคนหนึ่งชื่อเอฮูดจากเผ่าเบนยามินมาช่วย เอฮูดเข้าไปเฝ้ากษัตริย์เอกโลน เขาแกล้งทำเป็นว่ามีเรื่องลับเฉพาะจะทูลกับพระองค์ เมื่อคนของกษัตริย์ออกไปหมดแล้ว เอฮูดชักดาบแทงเอกโลนตาย กว่าทหารจะมาพบศพของเอกโลน เอฮูดก็หนีไปแล้ว เขาได้รวบรวมชาวยิวและนำทัพเข้าสู่สู้รบกับชาวโมอับจนได้ชัยชนะมา ชาวอิสราเอลจึงได้อยู่อย่างสงบสุขอีกครั้งหนึ่งเป็นเวลา 80 ปี ผู้วินิจฉัยคนต่อไปคือชัมกา เขาได้ช่วยชาวอิสราเอลให้มีชัยชนะเหนือพวกฟิลิสเตีย แต่ไม่นานประชาชนก็ลืมพระเจ้าอีก